สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีสุขสุขคนเด้อพี่น้องวันนี้มาพบเพาะกับสองว่าปีใสยด้วยไอ้เก่าพี่น้องวันนี้พอบีมาดินหองพี่น้องเห็นว่ามันเป๊ะตาเนาะวันนี้พอบีผ้าดุมาดินหองพี่น้องเนาะพี่น้องมาดินหองพี่น้องเมื่อนี้เป็นมือวันที่หนึ่งพี่น้องเป็นวันที่หนึ่งแต่ว่าหัวยอ้กลัวถือกัพี่น้องแต่ว่าห้ามมาดินน้ำกันเนาะโดนเถื่อนัดกันมาบ้านที่หนึ่งมาดินมาดินกับเมสาวปาน้อย พ <ersch> ี่น้องอาจจะเห็นหรือเคยเห็นน้องสาวป้าหน่อยน้องตอนนี้บ่อบี้มาก่อนน้องกับดุน้องนิวงกับอ่านสาวกุ้งเมียพ่อปีเอี้ยงมาที่รังน้องตอนนี้เ้ากระรางเตรียมเครื่องเตรียมของดูพ่อบบี้ก็อยู่ขังในน้องก็มาแต่สาวเลยห้าวข้าก็ได้่ายคลิปซึ่งว่านั่นอะไรน้องก็เจ้ากับข้าเห็ดง่าห้าวกระดือโบหว่าสิได้น้ำไผ่บ้านมันจะดีใกล้ๆกันน้องพี่น้อง มาข้าจ่าเดือดงานมือใดเหาก็สิได้มาถ่ายครีพพันจังสิได้เห็นเฟิสบุคซูคุทนะพี่น้องเพราะว่าตอนบอบีมาเพราะว่า,อบ,าอบอบีข้าเอาดุบปฏิเหตุงานเพร่าบอบีไดเอาดุบมาหองมาเดินหองอันนั้นพี่น้องเนาะพี่น้องตอนนี้พันสื้อ,ห,อห้อยแมงคูเดกะ้ายังวะปลาเมือกต้องพี่น้องมากินซุ่มแซ่ยกันนังวันที่หนึ่งเพราะว่าอ่านี่นหนักกันดุนเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวถ่า ผู้จอยก็อีเม่มาเนาะพี่น้องยวสิผาไปบึ่งเลยนะนเนาะครั้งในมีภายในแต่ว่ามาบพราท่านโครบเ้ยพี่น้องเลยเนาะมามพบาท่านโครบเนาะเดี๋ยวไปกันเลยเออตอนนี้เ้าโคงกับคุณแม่กับมาเนะาะฮะมามดีเนาะมาดถ้านาดองอมจจนท่านเราดูกันไดหาคดนะคะก็มาโค้งขยะบ

เาสต้มกิน่กินเขาเนีะสูตรไปผนในซีปลาเมือไก่จ้ะบ็กเนี้เอามาไก่จ้ะในตัวนั้นกูจอยกับอะไรน้องนิมคืออาน้งนิ่มานักใ ต้องสิด้องแนนเจาะหยอกกันเนาะจาะหยอน่เาอกวนดีซกันเยสเลยเมื่อได้พ่เนาะไมามาเาตกินเวอร์้าเขาไิกนเว้าไอ้แต่ได้งานอยู่ตู้กไปเงาโนี่ว่าให้เนัอเอา

ประมือสื่อบิดจักกอจักบันีพันหนึ่งบนี่พันหนึ่งเหรอพอืนเนาะบัดแจลูกตัวน่อวไหนแ้วใส่อยดว อยากไปอดูก yeah, right? yeah, okay. like ่นพ so ี oh, ่น้องกยแต่ก็ผ้ากันกินก่อนเมื่อนเลกพี่น้องเล้อิ่มนะก็ับเมื่อนมมถ่อถาตะสาใช่ป่ะใช่ไหมดูกันนตีตุนสระนาเอ้านี่ี่งขนมเต้กิ้วแตง n กิวดูกกันนตีตุนสะเอ้าเอ ใช่ปนาะสีเพินเพื่อในด้านเรื่อมันนี่ดิ่งบอบอบอพอเดยดสรร thank you thank you บอไข่บออยากนันเอาไข่มาผีสบายพันหนึ่งกูจิไปยุโรปอะไร ตั้งเกี่วนะตั้งเกี่ยวตั้งเกีวจุกบจุ๊บจุ๊บจุสเสียงมุกกระนี่นะมันเจ็บใจอง่้งมันนี้นี่ยขอตัวบัดมือมือขอยมืออก่อนพราะวแต้ม่เปิดเพลงถ่ายคลิปอยู่แล้วแต้มเลยถ่ายคลิปอยู่จ้าคุณครูจะเห็นนะคุณครู น้องตื่นเน่ไปับปิดเสียงนที่ะสิกับสไรเออหมูเต็มนะนี่ยหมูเต็มกินกินจนเดือดได้พี่น้องเ้หหมอพนเบิดพันหนึ่งแกไม่กินหอเบิดพันหนึงเบิดพันกลัวผมบ้า ta đã thấy tiền xe hỏng hại đi cửa nó in này các bác quay đấy anh, tai nhạy ใช่เนาะสก๊ับก็ค่อยๆอุ้มนานมาแล้วดูดข้าเตรียมพผาอย่างนี้เดี๋ยวเจ้าไปใมาทิพกันกับทัวร์ไปไปสกัาบคนเด้อพี่น่องเลยเมื่อก่อนเนี่ดูดไปได้ยูดูไปย่างบุญย่างไปไป ฮาก็ยเมื่อกอนะต้สงใยกูยืขางมาเฮ้ยเบาไปนะดู่อรกันเนาะด้านขวูเดี้บอกเต็มบอกให้มันบอกไปพี่น้องเมื่อเมื่อพี่ป้ามันสีอ่านน้าแต่งตัวไปไหนวะเนี่ยโบเอาด không biết mà nó đại. em ไปแตมมันก็นั่งดุ้มติดแตม.มันก็นั่งพุ่นตินะ.ให้แม่มึง ดูกับกันนันเหแม่ก้น่นจะข้อหงเลยไปนั่งคืนกูถินั่งทั้งนั่งกลางอะเออบ้าน่ะจิเอาโซ่อ้นักเป็นนักันโอ้ยวัลเดียวกันนะ ใชเดิกโอ้อันนี้ินรอันนี้นเป็นอยงวมัเนี่ยบ้านจะไปบ่งเอือนก้าพองเลยพี่น้อง นี่กระตื้นนี่นะนี่เ่ดเบนนี่ข้าจเออนดเบนเ่ป้องข้าจเอ้เนี่ยน่สิด ไปใ,ใก้หกอ่เนี่ยนอ่มา,นมามาจงอ,อ,อ,อ้นะ,นะ,อะนอ่อเลยน้องพี่นนองมืนอคืนเนี่ยอไหนถ่ายคลิปต่อมดนลยสิทายน้อง่นอเพราะว่าช้าไปหน่อยพืเพืชให้ซุปใหญ่เลยพี่นนอซุปหนึ่งแต่งกิวนะจะาจ๊ะมาสร้างความมุนวายให้แล้วจ้าจะดุขอกระแน่มึงะเ่ว่นช้านังก็มาสักทีดื คิดดอกีิดดเอ้ยคิดืึดดโอ้เสรยนะดุคอยน้าือเนตื่นเช้ามากนนมา่นอนเมื่อคืนจนมาเลยนอนเมื่อวานเนี่จังไรมันสิดับคะคือบุกให้มันดับพี่น้ะอะเอ้ยตีตื่นมาเมื่อนี้ก็มาเจาคนเนาะปกติมาสองคนเบื้องเ้าพาไปเบื่องอยู่ครั้งนอกน้่คอยหนาอยู่น อันน so uh ี้มาเ่าท่านครบ้ลูกร้านดาวดากันวันนี้ปิดโรงเรียนปิดมาซาเป็นห่าเหมือนมาหายังสแต็มเซีหมูสแต็มเซีพี่น้องเลยร้านอดียวอ่าก็นี่ยเขาเอาดีแล้วดีแล้วแล้ล้อีดาก้าแพงเลยอีดาก้าแพงอีดาผมใส่หัวใส่เอ้ยอีดา อยดาค่อยแน่หรอปลา,าลปดุอลูกป็นอย่างค่อแน่หนิบ้าไหนเนาะไหนอีดาเนี่ยจะกัดอยู่ด้อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอีดามาแต่วันมาแต่กินอดองข้าวปลาดุจะมาแต่กินดองเมื่อคืนป้ามันแชกุ้เป้าแช่สากร ไปติวัอดไปตวไยไปวัดไปวัดคอมเปยัไปเออไปไปัดดูด้วไปวัตยังโมเมนไปวัดรัดขั้วไม้กวางสิไปไปวัดไปวัดวัดแทกนั่นวัตแทกนี่กูแบคิดว่าวึงสิไปวัดนะฮะอันนี้ทำบุญไปวัดอันนี้ไปวัด บาดบาดบาดบาเดี๋ยวไปบาดไปบาดไปบาดสิ่งของมาบาดบ้นหนาเจักมีดเจ้าเม็ดอันนั้นก็บาดไปบาทดูคคยเบิ่งคนที่บ้าเดี๋ยวเจหน่าเห็นนะมูดี้กันก็จเต็มเสเล ก็เออ,อ,อ,อเอาเลยพี่น้องเอาไปเจอกันหน่อยขึ้นมาเล้วพี่น้องเดเดีย๋ยวสุดท้ายคลิปหายบิ่งอีกเรือความบันเทิงของเมืองมาจะขึ้นนีกแบมาผัราะว่พ้นมาส่งเนาะยอยอเรียนปออะไรแล้ว,ลวทำไมแต้มมากอยู่ปอสามนะแต้มก็หก,อ,กอ,อ๋อแต้มอยู่ปอสองทับสามเนาะโอ้เด่มไป